Happy New Year
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Sharper Esport เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เดินทางปลอดภัย เมาไม่ขับ เที่ยวอย่างมีความสุขในปี 2024 พวกเรา Sharper Esport จะทำผลงานให้ดีขึ้นเพื่อแฟนๆ ที่ติดตามพวกเรา ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับ Sharper Esport valorant นะครับ เนื่องด้วยตอนนี้เป็นเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ ใครที่เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เมาไม่ขับนะครับผม แล้วก็ให้คนอื่นฝากอะไรบ้างดีกว่าครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับผม
ปีนี้ก็ปีหน้าก็ขอให้มีการงานที่ดีขึ้นนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับ
ครับผมขอฝากอย่าทำงานหักโหมนะครับทำงานที่มีความสุขแล้วก็อย่าลืมกินหมูกระทะด้วยนะครับ
ยังไงก็ฝากพวกเรา Sharper Esport valorant ด้วยนะครับ ยังไงปีหน้าพวกเราจะทำให้ดีกว่าปีนี้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมเคเอ็กจาก Sharper valorant นะครับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับผมเมาไม่ขับแล้วก็รักใครชอบใครก็ขอให้ได้เขาเป็นแฟนครับถึงเขาจะไม่ชอบคุณก็เถอะ แล้วก็ในปีใหม่ปีหน้าฝากติดตามเชียร์พวกเรา Sharper valorant ด้วยครับผมพวกเราจะกลับมาเต็มที่แล้วก็จริงจังกว่าเดิมแน่นอนครับจะทำผลงานให้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับขอบคุณครับ